วันนี้เรามาดูการแก้ปัญหามือถือขึ้น iPhone ไม่พร้อมนะครับ ตัวนี้เป็น iPhone 13 นะครับ เจ้าของเครื่องลืม Apple ID ด้วยนะครับ ตัวนี้แต่ว่ายังจำรหัสล็อกหน้าจอได้นะ ตอนแรกจอแตกนะครับ รหัสมันใส่ผิดหลายครั้งก็คือมันจอมันรวนอะนะครับทำให้ iPhone ขึ้นแบบนี้ โอเค ทีนี้ในการแก้ปัญหานะ ถ้าเป็นเครื่องเราเองเราจะทำยังไง อันแรกเลยไปโหลดโปรแกรม 3uTools มานะครับ เราสามารถโหลดได้ฟรีใน Google นะ เนี่ยหน้าตาโปรแกรมเป็นแบบนี้นะครับ พิมพ์คำว่า 3uTools ใน Google เลย พอโหลดมาเสร็จก็ทำการกดติดตั้งนะครับ Windows แนะนำให้เป็น Windows 10 หรือ 11 นะครับ จะดี แล้วเครื่องเราจะต้องมีพื้นที่ในไดรฟ์ C เยอะพอสมควรนะครับ เพื่อให้ว่าเวลามันโหลดไฟล์ของ iPhone มาเนี่ยมันจะมีการแตกไฟล์ด้วยนะครับ เพราะว่าไฟล์มันใหญ่เนาะวิธีการเข้าโหมดนะครับ ให้กดเพิ่มเสียง 1 ครั้ง ลดเสียง 1 ครั้ง แล้วกดปุ่มเปิดแช่ครับ ลักษณะแบบนี้ พอมันดับปุ๊บให้กดลดเสียงแช่อีกนะตัวนี้นะครับ กดแช่แบบนี้ ดูว่าจะเข้าโหมด Recovery ได้ไหมนะครับ การเข้าโหมดอาจจะยากหน่อยนะ บางเครื่องนะ ถ้าปุ่มไม่ดีก็จะเข้ายาก อ่ะ เดี๋ยวรอดูครับ ตอนนี้กดลดเสียงแช่ไว้อยู่นะครับ โอเค เดี๋ยวดูว่าจะได้ไหม ถ้าไม่ได้เดี๋ยวลองใหม่อีกรอบนะครับ ท่านที่มาเยี่ยมชมฝากกดไลค์กดติดตามนะครับ ความรู้ดีๆมาเรื่อยในช่องสอนonline เดี๋ยวแนะนำทีละขั้นตอน โอเค ยังเข้าไม่ได้ อ่ะ เดี๋ยวเรามาดูใหม่อีกรอบนึงครับ เดี๋ยวเราจะใช้วิธีการกดแช่พร้อมกัน กดเพิ่มเสียง1ครั้ง ลดเสียง1ครั้ง กดปุ่มเปิดแช่ครับ แล้วก็พอมันดับปุ๊บให้กดลดเสียงแช่พร้อมกับปุ่มเปิดเลยทีนี้ เดี๋ยวเราจะไม่ปล่อยปุ่มเปิดนะ อ่ะ กดลดเสียงพร้อมปุ่มเปิดแช่ครับ กดไปเรื่อยๆจนกระทั่งมันเปิดขึ้นโลโก้ขึ้นมานะครับ ตอนนี้ผมยังกดแช่ลดเสียงกับเปิดนะ กดแช่ไปเรื่อยๆนะครับ โอเค ขึ้นมาเรียบร้อยนะครับ เดี๋ยวเราจะกดแช่ไปเรื่อยๆจนกว่ามันจะเข้าโหมด Recovery เดี๋ยวลองดูนะครับ โอเค เข้าได้แล้วเนี่ย เข้าได้จะคือลักษณะแบบนี้ พอเราเข้าได้แบบนี้ทำไงต่อทีนี้มาดูครับ ในโปรแกรม 3uTools จะเด้งขึ้นมาแบบนี้ จะเห็นรุ่นของมือถือเห็นไหมนะครับ เป็น iPhone 13 เห็นไหมครับ iPhone 13 เสร็จแล้วให้เราเลือก Go Flash ตัวนี้นะครับ พอมาหน้านี้มันจะให้เราเลือก iOS version นะ เป็นไฟล์เฟิร์มแวร์ของ iOS นั่นเอง ของ iPhone รุ่นนี้นะครับ เราจะเลือก 17.7 นะ เพราะว่า 18 มาแล้วแต่มันยังไม่สมบูรณ์นะครับ เราจะใช้เวอร์ชัน17 ก่อน ถ้าโหลด 18 มาอาจจะเจอบั๊กนะ เพราะว่ามันเป็นเวอร์ชันล่าสุดที่เขาเพิ่งปล่อยออกมาเนาะนะครับ ตัวนี้ไฟล์จะเห็นว่าเยอะอยู่นะครับ ดังนั้นการโหลดเนี่ยจะต้องใช้เน็ตที่แรงพอสมควรนะครับ ถ้าเน็ตไม่แรงก็อาจจะใช้เวลานานนะครับ แล้วที่สำคัญเลยพื้นที่ของคอมนะ ไฟล์มันโหลดมาเนี่ย เช่นตัวเนี้ยอยู่ที่เท่าไหร่อ่ะ ประมาณ 5-6 จิกใช่ไหม นะครับ ทีนี้พอมันโหลดมาเสร็จเวลามันแฟลชไฟล์เนี่ยมันจะต้องแตกไฟล์ด้วยนะ ดังนั้นในมือถือคอมเราเนี่ยอย่างน้อยพื้นที่ว่างต้อง 20 จิกขึ้นไป นะครับ แนะนำเลยนะครับ ต้อง 20 จิกขึ้นไป เพื่อให้เวลามันแตกไฟล์มันจะได้ไม่มีปัญหานะ บางท่านโปรแกรมวิ่งไปประมาณสัก 6-7% แล้วมันแตกไฟล์ไม่ได้โปรแกรมจะ error เลย อันนึงคือสาเหตุนะตัวนี้ อ่ะโอเค ตอนนี้ก็ รอให้มันโหลดจนเสร็จนะ ตอนนี้ผมตัดมานะครับ พอมันโหลดเสร็จแล้วก็จะขึ้นแบบเนี้ยนะ มือถือก็ยังอยู่ที่เดิมนะครับ พอขึ้นแบบนี้เสร็จเรียบร้อยทำไงต่อ มาดูวิธีการแฟลชนะครับ พอโหลดเสร็จขึ้นสีเขียวแบบนี้นะ ให้เราติ๊กคำว่า quick นะครับ ตัวนี้ เลือกอันที่2นะครับ แล้วกดแฟลชเลยครับทีนี้ ถ้าเราเลือกอันแรกมันจะยังกลับมาติดเหมือนเดิมนะ ต้องเลือกอันที่2เพื่อการรีเซ็ตนะครับ จากนั้นพอเราสั่งแฟลชปุ๊บนะครับ ตัวโปรแกรมจะวิ่งทีนี้ มือถือเราก็จะเริ่มรีสตาร์ทครับ โอเค ตอนนี้เราก็รออย่างเดียวนะครับ ตอนนี้ก็รอให้ ตัวคอมวิ่งไปเรื่อยๆนะ ดูสถานะนะครับ ถ้ามันขึ้น error ที่โปรแกรมแสดงว่ามีปัญหาจุดใดจุดหนึ่งแล้วนะ โอเค ตอนนี้ก็รอให้โปรแกรมทำงานไปเรื่อยๆ ตัวนี้มันจะวิ่งไปจนถึง 100% นะครับ ตัวมือถือเรามันก็จะมีการตอบสนองเป็นจุดเป็นจุดไปนะ เนี่ยครับ ตอนนี้ก็ไปเรื่อยๆ ในช่วงที่เราทำแบบนี้ห้ามไปแตะสายเลยนะครับ สายนี้ห้ามไปแตะต้องเลย ถ้าเราไปโดนสายทำให้สายหลุดสายหลวมเนี่ย อันนี้เรียบร้อยเลย นะครับ ดังนั้น อย่าถ้าเป็นไปได้ก็คือมือถือเราวางไว้เลย นะครับ โดยเฉพาะมือถือบางเครื่องเนี่ยก้นชาร์จหลวมนะ ถ้าเรากำลังแฟลชอยู่เนี่ย โปรแกรมกำลังวิ่งอยู่ ถ้าสายหลวมอาจจะทำให้เกิด error เลยนะ ดังนั้นต้องระวัง โอเค ตอนนี้ก็ได้ 44% จะเห็นว่ามือถือก็ขึ้นแถบสถานะนะ ขึ้นแถบสถานะ ก็จะวิ่งไปเรื่อยๆนะครับ เห็นไหม โอเค เราตอนนี้ก็ต้องรอนะ เราก็ต้องเข้าใจก่อนว่าไฟล์เนี่ยมันใหญ่นะ ไฟล์มันใหญ่นะ พอถึงขั้นตอน 50 เนี่ยมันจะบอกว่า write เห็นไหม write แปลว่าเขียนไฟล์นะครับ ตอนนี้โปรแกรมกำลังเริ่มเขียนไฟล์ใหม่เข้าไปละนะครับ ก่อนหน้านั้นมันกำลังแตกไฟล์นะครับ ตอนนี้กำลังเขียนไฟล์ ตัว มือถือเราก็จะแถบสถานะค่อยๆวิ่งไปทีละนิดทีละนิดนะครับ มันจะวิ่งไปเรื่อยๆ ตอนนี้ก็เราก็ต้องรออย่างเดียว ถ้าไหนที่มาเยี่ยมชมก็ฝากกดไลค์กดติดตามนะครับ ดูให้จบนะ จะได้ดูเป็นแนวทางนะครับ ถ้าเครื่องเรามีปัญหาจะได้ทำเองได้ ถ้าเป็นช่างอยู่แล้วก็น่าจะไม่ติดปัญหาเนาะแต่ว่าคนที่ใช้ iPhone อยากแก้เองนะครับ ถ้าจำ Apple ID ได้หรือจำรหัสได้ก็ใช้วิธีนี้ทำเองได้เลยนะครับ ถ้ามีคอม โอเค ตอนนี้เห็นไหมโปรแกรมก็จะวิ่งไปเรื่อยๆ หลังจากเราทำตัวนี้เสร็จมือถือเรามันจะขึ้นหน้าสวัสดีนะครับ มันจะขึ้นหน้าเริ่มต้นเลย เราต้องเซตค่าเครื่องใหม่นะ ตอนนี้มือถือเราก็วิ่งไปถึงครึ่งละ โอเค ก็จะไปเรื่อยๆครับ จะเห็นว่าช่วงนี้แถบสถานะวิ่งช้านะ แล้วก็เปอร์เซ็นต์วิ่งช้า เพราะว่ามันเป็นช่วงที่เขียนไฟล์นะครับ ไฟล์มันใหญ่ โอเค ตอนนี้ก็รอครับ รอเรื่อยๆ iPhone 13 นี่ ถ้าติด iCloud แบบนี้ราคาปลดจะแพงนะ การปลดจะเป็นการบายพาสนะครับ ถ้าเราจำ Apple ID ไม่ได้จำรหัสไม่ได้เนี่ยนะครับ แต่เครื่องนี้เจ้าของเครื่องจำรหัสได้นะ รหัสล็อกหน้าจอ การข้ามหน้าสวัสดีเนี่ย เราสามารถใส่ Apple ID ที่เคยใส่นะครับ ที่เคยใช้นะ หรือจะใส่รหัสล็อกหน้าจอก็ได้นะ รหัสล็อกหน้าจอต้องเป็นรหัสที่เราใส่ตอนที่เราใช้งาน iCloud นะ เพราะว่ารหัสมันจะถูกฝังเข้าไปใน iCloud มันสามารถกดข้ามได้ แต่ถ้า เป็นเครื่องที่บายพาสมาแล้วมาตั้งรหัสอันนี้ใช้ไม่ได้นะครับ ต้องเป็นรหัสที่เคยใช้อยู่ใน iCloud เครื่องนั้น โอเค ตอนนี้ก็ค่อยๆวิ่งไปแล้วเห็นไหม ค่อยๆไปเรื่อยๆนะครับ แถบสถานะก็จะไปเรื่อยๆ จะช้าหน่อยนะครับ ก็ดูเป็นแนวทางนะ ผมพยายามจะไม่ตัดคลิปนะ เพื่อท่านจะได้ดูเป็นแนวทาง เวลามัน ไปถึงจุดนี้จะได้มันขึ้นยังไงอะไรประมาณนี้ หรือท่านไหนจะดูรีไปถึงหน้าสวัสดีแล้วก็ได้นะครับ โอเค รอสักครู่ครับตัวนี้ จะใช้เวลาอยู่นะเนี่ยเห็นไหมแถบสถานะค่อยๆวิ่งไปทีละนิดทีละนิด นะครับ การเขียนไฟล์ขึ้นอยู่กับคอมด้วยนะครับ ถ้าคอมสเปคต่ำมันก็จะช้าด้วยนะ มันก็มีผลปัจจัยหลายอย่างนะครับ ไม่ว่าจะเป็น โน้ตบุ๊กสายที่เราเสียบนะครับ แต่ถามว่าสายที่ผมเสียบเนี่ยมันสายแท้ไหมอันนี้ไม่ใช่สายแท้นะ เป็นสายที่ซื้อตาม DIY ก็ใช้ได้นะครับ เนี่ยตอนนี้ขึ้น 79% แล้ว โอเค ตอนนี้ขึ้น 79 เดี๋ยวรอให้มันวิ่งจนสุดนะครับ เมื่อถึง100ปุ๊บนะครับ มือถือเราก็จะรีสตาร์ทเองเลยทีนี้เห็นไหม ตอนนี้ไปแล้วครับ ใกล้จะสุดละ โอเคนะครับ ใช้เวลาพอสมควรอยู่นะครับ เพราะว่าไฟล์มันใหญ่เนาะ ตอนนี้ก็จะไปเรื่อยๆนะครับ ถ้าเราทำแล้วมัน error เนี่ย ส่วนใหญ่จะ error ตั้งแต่ประมาณสัก 9% 10% อะไรประมาณนี้ หรือไม่เกิน 20% อะนะครับ ถ้ามัน error แสดงว่ามันมีจุดที่เป็นปัญหานะครับ อาจจะเกิดจากโน้ตบุ๊กเรานะ พื้นที่ไม่เพียงพอ หรืออาจจะเกิดจากสายที่เราเสียบนะครับ หรืออาจจะเกิดจากตรงช่องเสียบคอมนะ มีหลายปัจจัยนะครับ ในการทำแล้วถ้ามัน error เนี่ยนะ ก็ต้องเช็คทีละจุดนะครับ ตอนนี้ที่ดูวิ่งมาถึง 81% ไม่น่าจะมีปัญหาแล้วนะครับเนี่ยตอนนี้ใกล้จะสุดละ โอเค ตอนนี้ก็รอนะครับ รออีกนิดเดียว เรียบร้อยนะครับ นี่คอมเราก็ขึ้นเสร็จเรียบร้อย ถ้าขึ้นแบบนี้แสดงว่าเสร็จแล้วนะ มือถือเราก็จะ restart นะครับ หลังจาก restart มือถือมันจะทำการเซตค่าตัวเองอีกนะครับ เดี๋ยวเรารอดูนะ มันจะมีขีดขึ้นนะครับ มันจะเซตค่าตัวเองนี่ขึ้นมาแล้วเห็นไหมอันนี้เป็นการเซตค่าระบบนะ หลังจากที่เราลงเฟิร์มแวร์ใหม่นะครับ ก็คือเป็นการคืนค่าโรงงานของเครื่องนั่นเอง โอเค ตอนนี้รอสักครู่นะครับ มือถือ iPhone นี่ถือว่าเป็นมือถือที่เราแก้ปัญหาเองได้ง่ายนะครับ การลงเฟิร์มแวร์ก็ไม่ยุ่งยาก แต่ถ้าติด iCloud ติดApple ID เนี่ยราคาจะสูงมากนะครับ แล้วก็มันไม่สามารถแก้เหมือนกับ Android ได้ Android นี่ก็ถ้าเราปลดพวก Gmail เนี่ยก็คือมันจะลบเมลกับรหัสทิ้งไปเลย แต่ถ้า iPhone ถ้าติดพวก iCloud เนี่ยมันเป็นการ bypass นะครับ มันไม่ใช่การลบออกนะ ดังนั้น Apple ID สำคัญที่สุดต้องจำให้ได้นะครับ หาที่โน้ตไว้นะสำคัญก็คือคนที่ใช้ iPhone เราต้องตั้งค่าแล้วก็ต้องจำให้ได้ อ่ะโอเคขึ้นมาเรียบร้อยนะครับทีนี้เรามาดูการตั้งค่าเครื่องใหม่ครับ จะเห็นว่าตอนนี้เหมือนเครื่องใหม่แกะกล่องเลยนะครับ ตอนนี้เราก็ทำการเซตค่าเครื่องใหม่เลือกเป็นไทย โอเค สักครู่นะครับ การตั้งค่านี่สมมุติว่าถ้าเรามี iPhone อีกเครื่องหนึ่งที่ใช้ Apple ID เดียวกันก็สามารถเอามาทำการเชื่อมแล้วก็ตั้งแบบรวดเร็วได้นะ แต่ตอนนี้เจ้าของเครื่องมีแค่เครื่องเดียวนะครับ มีแค่เครื่องเดียว แล้วก็จำ Apple ID ไม่ได้ด้วยนะครับ แต่ว่าจำรหัสได้เดี๋ยวเรามาดูกัน หลังจากใส่ Apple ใส่รหัส Wi-Fi แบบเนี้ย ดูนะครับ เดี๋ยวมันจะทำการเช็คเครื่องทีเนี้ย โอเค ตอนนี้กำลังเช็คนะครับ ถ้าเครื่องเคยใส่ Apple ID นะครับ หรือติด iCloud เนี่ย มันจะเด้งขึ้นมาตอนนี้เลย เนี่ยครับ เห็นไหมเนี่ยเขาบอกว่า iPhone ถูกล็อกโดยเจ้าของเครื่องก็คือมันจำ iCloud นั่นเอง ทีนี้เราก็ใส่รหัสนะครับ เพื่อทำการข้ามนะ ตอนนี้เจ้าของเครื่องจำรหัสได้ พอใส่เสร็จเรียบร้อยมันจะขึ้นมาแบบนี้ เดี๋ยวรอนะครับ มันกำลังเช็คอยู่ เนี่ยครับ มันกำลังเช็คใน iCloud เนี่ย ถ้าข้ามได้จะไปต่อแบบนี้เลย แสดงว่ารหัสที่เราใส่เป็นรหัสที่ถูกต้องนะครับ เราก็ทำการตั้งค่า iPhone เครื่องใหม่เลยครับทีนี้ อันนี้ใส่รหัสล็อกหน้าจอ เดี๋ยวผมจะใส่รหัสเดิมให้เขานะครับ โอเค พอดีเครื่องนี้เจ้าของเครื่องส่งมานะครับ เดี๋ยวเราจะตั้งรหัสเดิมให้เขาแล้วก็ให้เขาไปใส่รหัสเดิมเอา สักครู่นะครับ ตัวนี้มันให้ตั้ง4หลัก เราจะเปลี่ยนเป็น6หลักเหมือนเดิม โอเค นี่ไงผมมาละ เราก็ทำการใส่รหัสเดิมเลยครับทีนี้ โอเค ยืนยันรหัสอีกรอบหนึ่งนะครับ อันนี้เป็นการตั้งรหัสนะ แล้วก็ Apple ID เดี๋ยวผมจะข้ามไปก่อนนะครับ อันนี้เลือกยังไม่มี Apple ID ให้เขาไปทำการใส่ Apple ID เอา โอเค ถ้าติดApple ID เนี่ย โปรแกรม Unlock Tool สามารถทำได้ถึง iPhone X นะครับ ถ้าติด แต่ว่าเครื่องนี้นะครับ เจ้าของเครื่องเขาจำรหัสได้ ผมก็เลยรับมาทำให้ เพราะว่าเขาจำรหัสได้เนาะ มันสามารถข้ามได้นะครับ โอเคครับ เสร็จเรียบร้อยเห็นไหม ตอนนี้มือถือเราก็เข้าใช้งานได้ปกติ